วันนี้ก็มาร่วมงานกับทาง Panadol Actifast นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นที่เรียกว่าอะไรตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ของคนไทยในยุคปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ ที่เรามีความเครียดบางทีเรามีเกิดอาการปวดหัว มีไข้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า Panadol Actifast นี่ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับสำหรับคนสมัยใหม่เลยทีเดียว เพราะว่าความพิเศษก็คือดูดซับได้เร็วขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียว
คือจริงเหมาะกับบ้านเรามากค่ะ
อย่างอ่ะ
เพราะว่าเรามีลูกที่ซนมาก
เนาะ
<laughs> ความเครียดก็สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ปวดหัวไปหมดแล้ว
ปวด
อย่างของพี่ป๋อเห็นว่ารู้จักมาตั้งแต่ตอนอยู่ที่เมืองนอกแล้วด้วย
ใช่ครับรู้จักตั้งแต่สมัยอยู่อังกฤษเลยครับ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าพานาดอลนี่เป็นที่รู้จักนะครับ แล้วก็เป็นยาแก้ปวดลดไข้ที่ว่าขายดีมากเลยที่อังกฤษเลยทีเดียวนะครับ
ดังมากเนาะ
ก็แนะนำให้เอใช้แต่ตอนนี้ข่าวดีก็คือว่า
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นสูตรธรรมดาก็เป็น ตามนั้นเลยครับ ก็คือเป็นสูตรที่สามารถดูดซึมได้เร็วขึ้น2เท่า ซึ่งมันก็พูดง่ายๆว่าถ้าปวดแล้วทานยาแก้ปวดเนี่ยก็จะหายเร็วขึ้น
หาซื้อได้ที่บ้านเราแล้วเนาะ
อืมอย่างพี่ทั้งสองคนก็คือต้องเรียกว่าเร่งรีบด้วยทั้งละครทั้งอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นตัวช่วยได้เนาะ
คืออย่างของเอ๋เนี่ยคืออากาศร้อนก็ทำให้เราเกิดความเครียดได้แล้วก็คืออะไรที่อย่างที่บอกคือว่าทำอะไรก็ต้องรีบไปหมดเลยกินข้าวอาบน้ำรีบไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกที่ คือ active มากด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราความเครียดเราก็สะสมเงี้ยคือถ้าเราหาตัวช่วยอะไรที่เราสามารถ ทานแล้ว ดูดซึมดีแล้วก็หายปวดหัวเร็วอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่จะทานตัวนั้น
เหมือนยิ่งรีบต้องยิ่งเน้นการเลือกผลิตภัณฑ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ป๋อ
แน่นอนที่สุดครับเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้1วันเนี่ยต้องบอกเลยว่า24ชั่วโมงน้อยไปแล้วนะครับสำหรับ
คิดหน่อย ทำไม
คนไทยด้วยนะฮะโดยเฉพาะเราอยู่ในสังคมที่เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรายการเดี๋ยวต้องไปถ่ายละครต่อเดี๋ยวมางานอีเวนต์อีกบางทีเราคือปัญหาอุปสรรคก็คือว่าเวลาเราเหนื่อยมากๆก็จะเกิดอาการปวดหัวรู้สึกไม่ครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายเราก็อยากจะได้ตัวช่วยเราอยากจะได้ยาอะไรก็ตามแต่ที่มาช่วยเรารู้สึกว่าเราหายเร็วขึ้นแล้วทำแล้วอาการดีขึ้นบรรเทาดีขึ้นเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่านี่ก็คือคำตอบเหมือนกัน
ยิ่งเลี้ยงลูกด้วยก็ยิ่งต้องแบบ ไม่ป่วยใช่ไหมคะ
น้องดูสิครับ
ป่วยไม่ได้
น้องดูสิครับว่าพวกพี่ปวดหัวกันขนาดไหน
ป่วยไม่ได้
ต้องพึ่ง
ต้องบอกเลยว่าใครที่จะจ้างเรา3คนกรุณาดูภาพนี้ไว้นะครับ มันจะเป็นความรื่นรมและสนุกมากเลยทีเดียว
ไม่แต่ว่าก็ดีนะคือเขาก็ไม่กลัวคนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขากลัวคนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็โอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ ครับผม
โอเคเนาะอ่า ยังไงคะ Happy Birthday ย้อนหลัง
2 ขวบแล้วก็เมื่อวานก็ไปทานอาหารกันครับก็ไป
นาวอะไรคะ
ไปฉลอง birthday กันนี่คือการฉลองอย่างต่อเนื่อง จนถึงตอนนี้ก็คือว่ายังมันกันอยู่เลยคือภูมิมันอยู่เลย รู้สึกมีความสุขคือเขาก็มาอยู่เขาเรียกอะไรอะเขาเกิดมาอยู่บนโลกนี้สองปีแล้วต้องถือว่าเขาก็มีประสบการณ์
เร็วมากอ่ะ
มากมายนะแล้วก็จากวันแรกที่กลัวพี่ๆสื่อตอนนี้ดูสิครับไม่กลัว
ไม่กลัวแล้ว
ไม่
พี่ป๋อมีของขวัญอะไรให้น้องอะไรยัง
อ๋อเราสองคนก็จะมีตอนนั้นก็คือเราก็มีรถนะฮะเราซื้อรถคันหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาไม่คงไม่รู้เรื่องครับเพราะว่า
ซื้อรถให้ เขาไม่รู้เรื่อง แม่สบาย
ก็คือซื้อให้คุณแม่เขาด้วยฮะเวลา ไป
ไหม
เวลา
ไหม
ไปรับไปส่งโรงเรียนเพราะว่าตอนนี้ภูเขาก็ไปโรงเรียนแล้ว
เข้าโรงเรียนแล้ว
คือตอนนี้เข้าอยู่สอง
ไหม
ซื้อไอศครีมไหม
คือตอนนี้ก็ไปโรงเรียนถ้าเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยคุณแม่กับคุณลูกสองท่านนี่เขาก็จะได้สะดวกสบายขึ้นก็เลยซื้อ รถเป็นของขวัญวันเกิดให้
ลูกด้วยของขวัญแม่ด้วยทีเดียว
ถูกต้องครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีให้ของขวัญหลาน
ส่วนใหญ่จะเป็นของเล่นนะคะคือน้องภูเขาจะชอบแบบว่าของเล่นพวกแบบรถพวกรถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะซื้อมาให้
แล้วน้อง แล้วเป็นไงคะชื่อเขาเลี้ยงยาก
น้องดูสิครับ
ไม่น่าถามน่าจะดูได้น่าจะรู้
แต่มันเป็นความภูมิใจของพี่เลยนะคือพี่อยากเห็นเขาแบบ
อันนี้ไม่ได้ค่ะลูก
ล่าเริงแจ่มใสแล้วก็เที่ยวไล่ทำลายของชาวบ้านเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆ <laughs> พูดเล่นคือว่าอันนี้คือเด็กที่ผมว่าน่าจะแบบเขาเรียกอะไรอะ
ไม่ได้ค่ะลูกไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ของเราค่ะลูก
สุขภาพจิตดีอะครับเขาไม่ค่อยกลัวใครแล้วก็รู้สึกร่าเริงแจ่มใส happy แล้วยิ่งเด็กที่ร้องเพลงตลอดเวลาคือร่างกายคือสมองหรืออะไรครับมันตอบรับกับความสนุกสนานความร่าเริง อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่สามีก่อน
พี่ตาอยู่ไหน
คิดว่ามีแววเป็นนักร้องสูงมากครับเพราะว่า
ชัดแฮน
accent หรือว่า เสียงเวลาร้องนี่แตะ pitch ตลอด
ไม่ใช่ของเราครับไม่ใช่ของเราปล่อย
แตะโน้ตตลอดคิดว่า The Voice คิดปีหน้าไปแน่
จองแล้วใช่ไหมครับ
จองไว้แล้วฮะดูดูฮะดูทรงฮะเป็นไงฮะ
เห็นบอกว่าน้องเริ่มไม่กลัวคนอย่างนี้แสดงว่าจะให้ออกงานอีเวนต์รับงานมากขึ้น
ไม่ค่อยหรอกครับก็จะดูว่างานไหนที่ไม่คาด
ตามความเหมาะสมมากกว่าอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าตรงกับวันที่เขาเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะไม่หยุดเพื่อที่จะมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืม คิดว่าโตขึ้นมาเป็นนักข่าวอ่ะ ดูจากการชอบไมค์ขนาดนี้
ได้หลายอย่างนะคะ
เออ อันนี้กำลังดีเลยนะสัมภาษณ์พี่ได้เลยนะตอนนี้ อืมได้เลยได้ไปถามเรื่องอะไรบ้างได้เลยตอนเนี้ย
เหงื่อออกแล้วเนี่ย
อย่างนี้เวลาออกงานร่วมกันสามคนนี้เรียกค่าตัวเพิ่มขึ้นไหมคะพี่เพราะว่าดูจากภาระแล้ว น่าจะหนักหนาสาหัสอยู่
คือถ้า
หลังจากวันนี้คงจะต้องเพิ่มขึ้น <laughs> ไม่หรอกคือเราก็ทำตามความเหมาะสมแล้วค่ะไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องแบบว่า โกงค่าตัวแบบให้สูงอะไรคือไม่
ก็ดูเราสิฮะว่าเราลำบากขนาดไหนคือถ้ามาสองคนสบายกว่านี้เยอะเลยนี่มันโอ้โห คือเสร็จงานก็ต้องมาสัมภาษณ์พี่สื่ออีกนิดนึง มันเหนื่อยกันซับซ้อนกันไปหมดเลยนะฮะแต่ต้องบอกว่าคือเราก็อยากเอาให้เขามาเจอคนนะคือจริงๆจะได้แบบ
อืม
คือเขาจะได้เหมือนอะไรอ่ะเขาจะได้ชินคุ้นเคยรู้จัก
คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย
ที่จะเข้าสังคม นี่ฮะดูเนี่ยนี่คือพัฒนาการของเขาครับ
มีร้องบ้างไหมคะเวลาออกมางานอะไรแบบนี้
คุณดูสิครับ <laughs> พูดเล่น
ไม่หรอกคือเขาไม่ร้องคือน้องภูจะร้องเมื่อคือเขาง่วง
ไม่ร้อง
ง่วงเนี่ยคือจะแบบไม่เอาเลย
แล้วอย่างตอนนี้ล่ะคะ
จริงดูเขาชอบไหมเวลาออกงานเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เริ่มชอบแล้วนะเริ่มไม่กลัวคนโอ้ โอ้
อันนี้ advance แล้วลูก
ตอนนี้สังเกตว่านักข่าวแต่ละคนจะแบบว่าอย่านะจะจับไมค์กูนะ <laughs> นักข่าวบอกจะจับไมค์กูนะ เอาเลยครับภูตามสบายให้อย่าไปยุ่ง
เอ จนตีดุน
อ่ะแปลเลยค่ะ
เอาร้องเพลงดังๆครับ
เช็ดแฮน
Shake hand
ขอบคุณต้องบอกว่า thank อะไรครับ
Thank you.
See อะไรครับ
Together.
See you later
See you later.
อ่ามีคำไหนอีกคำไหนอีกมีโชว์คำไหนอีก
เขียวเขียวเขียว
ครูร้องเพลงโชว์หนึ่งเอาแบบเด็ดๆเลย
อ่ะร้องเพลงโชว์ก่อนน้องภูร้องเพลงโชว์ก่อน
เรากลมดีราม
เอาเพลงชาติดีกว่าครู
เพลงชาติเพลงชาติ
ร้องได้นิดนึง
เจอไทยเดินไทย
ฮะ
ไทยของไทยทุกตัว
อยู่
ไปยงคง
ไว้
ยังบัวเอาคงนี้
<laughs> โอ้สามารถเป็น featuring รวมกันได้
นี้ จะเจอ
อาการแบบนี้เป็นมานานหรือยังคะพี่
วิ่งโก วิ่งโก
เนี่ยเริ่ม
แม่แล้วรวมไป Twinkle Twinkle Little Star ต่อ
ว่าเจอ E
ยิ่งอยู่ยิ่งพูดไม่ชัดอ่ะ
E
อาการอย่างนี้เป็นมานานหรือยังคะ
F
อาการอย่างนี้ <laughs> อาการอย่างนี้ นี่เขาเรียกพัฒนาการไม่ได้เรียกอาการคุณ
W D D D
นี่
D D
แต่เขาร่าเริงขึ้นครับร่าเริงขึ้นมากแล้ว
ร่าเริงตั้งแต่ไปโรงเรียนเนาะ
ก็ ตั้งแต่ไปโรงเรียนเจอเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
เอาตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
เจอเพื่อนเจออะไรเงี้ยครับเขาก็เริ่มคุ้นกับคนมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่คือก็เราอยากให้เขาอิสระหมายว่าเราไม่อยากไปตีกรอบว่าต้องทำนู่นทำนี่ไปคาดหวังว่าคือตอนนี้เป็นวัยที่เขาจินตนาการสูงอะฮะให้เขาสนุกอย่างเงี้ยฮะเขาก็พยายามจะหักหัวไม้อยู่ นะฮะ
ครูแล้วของพี่เขาจะทำงานได้หรือเปล่าคะไม่ใช่ของเรานะเนี่ย
พี่เขาชอบเชื่อสิพี่เขาชอบ
อ่า
อ่ะ
จะทำไม
โอเคขอบคุณครับ